สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้จะมาในเรื่องที่ว่า จุดธูปสามสิบหกดอก แก้ขมากรรมนะคะ ขอขมากรรม ติดขัดเรื่องการเงินการงาน มาฟังกันเลยนะคะ ตั้งนะโมสามจบนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สำหรับใครๆที่ติดขัดนะคะ ติดขัดทำอะไรติดติดขัดขัด ทำแบบนี้นะคะ จุดธูปสามสิบหกดอก แล้วทำตามนะคะ ดีทันตาเห็นด้วยนะคะ มีปัญหาธุรกิจการงานการเงินความรัก วันนี้เราเอาแนวทางการทำเพื่อขอขมากรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร เคยสาบาน เคยสาบทสาบาน สามารถแก้ไขสิ่งที่ตัวเองได้พลาดพลั้งนะคะ ได้พลาดพลั้งทำผิดไปลองดูนะคะ จุดธูปสามสิบหกดอกนะคะ เพื่อจะได้ดีขึ้นนะคะ อ่า บทสวดการจุดธูปนะคะ สามสิบหกดอก สัพพังจะปะราทังขมะทะเมพันเตอุกาสะทะทวารตะเยนะ กังตัง สัพพังจะปะทังขมะทะเมพันเตอุกาสะขมามิพันเตนะคะ นี่แหละค่ะ บทสวดนะคะ สวดตามนี้นะคะ พูดตามนี้นะคะ จุดธูปสามสิบหกดอก ดีทันตาเห็นนะคะ ทีนี้เราก็มาเริ่มจุดธูปกันเลยนะคะ ธูปสามสิบหกดอกค่ะ จุดเลยนะคะ จุดธูปเลยนะคะ ธูปสามสิบหกดอก แล้วก็น้ำหนึ่งแก้วนะคะ ถ้าใครมีพวงมาลัยหรือดอกดอกไม้นะคะ หนึ่งกรัมก็เอามาทำได้นะคะ แต่นี่อ่าเราหาได้แค่น้ำนะคะ กับธูปนะคะ ทำให้ดูนะคะ ถ้ามีดอกไม้หนึ่งกรัมเราก็เอามาทำได้เนาะ อันนี้จุดธูปให้เรียบร้อยนะคะ สามสิบหกดอก น้ำหนึ่งแก้ว แล้วเราก็อธิษฐานนะคะ อธิษฐาน อ่า ใส่บ้านเลขที่ บ้านเลขที่ของเราอยู่ แล้วก็ชื่อของเรานามสกุลของเราอธิษฐานไปนะคะ ให้เทวดาเจ้าที่เจ้าทางท่านได้รับรู้นะคะ อ่า จุดธูปกลางแจ้ง สามสิบหกดอก ทันตาเห็นจริงๆนะคะ ทำไปนะคะ ภายในหนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน มีความเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ ทำได้เลย อันนี้ไม่เน้นวันนะคะ จุดวันไหนได้หมด ขอให้เป็นกลางแจ้งและตอนกลางวันนะคะ จะไม่นิยมทำตอนกลางคืนนะคะ จุดตอนกลางวันนะคะ เวลาไหนก็ได้ ให้อยู่ที่โล่งแจ้งนะคะ อธิษฐานไปเลยนะคะ ทำไปเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จะทำประมาณนี้นะคะ น้ำหนึ่งแก้ว จุดธูปปักลงไปในดินเลยนะคะ อธิษฐานตามที่เราต้องการอธิษฐานเนาะ เรื่องการงาน เรื่องการเงินของเราจะได้ไม่ติดติดขัดขัด ท่านได้ อ่า เราท่านได้บุญกุศลกับเรานะคะ เราได้ขอขมาท่านนะคะ บางครั้งเราอาจพลาดพลั้งเนาะ พูดผิดพูดอะไรไปนะ ในบ้านในเรือนของเราค่ะ ทำนะคะ เห็นผลทันตาเห็นจริงๆค่ะ จ้ะ เสร็จแล้วเราก็ตั้งไว้แบบนี้นะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ อ่า ทางช่องของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ